สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามช่อง ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลทาง YouTube ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาสอนเกี่ยวกับหน้าไพ่ Ace of Cups ไพ่ Ace of Cups มีความหมายว่า ความรู้สึกใหม่ๆ อารมณ์ใหม่ๆ ความรักใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นมา ความสัมพันธ์ที่ดี มีโอกาสพัฒนาไปในทางที่ดี ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ในด้านศิลปะ เพลง หรือศาสตร์ที่ใช้อารมณ์ ไพ่ถ้วยที่อยู่บนมือที่ยื่นออกมาจากก้อนเมฆ เปรียบได้กับอารมณ์ความรู้สึกใหม่ๆ ที่ถูกมอบโดยพลังที่เหนือจากธรรมชาติ น้ำที่ไหลออกมาจากถ้วยห้าสาย เปรียบดังอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับประสาททั้งสัมผัสทั้งห้า ถ้วยหมายถึงอารมณ์ความรู้สึก ไพ่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งหมายถึงการเริ่มต้น อารมณ์ความรู้สึกใหม่ๆ ซึ่งเราไม่สามารถทราบได้ว่า เป็นความรู้สึกที่ดีหรือไม่ดี แต่โดยส่วนใหญ่ไพ่ใบนี้หมายถึงสิ่งที่ดี อาจต้องดูไพ่ประกอบอื่นๆ ดังนั้นถ้าแปลในเรื่องต่างๆ จึงเรียกได้ว่า มีโอกาสจะได้ประสบพบเจอ คนหรือเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้รับความรู้สึกใหม่ๆ เช่น ความรัก ความตื่นเต้น รวมไปถึงความเศร้าและความเสียใจ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ในเชิงศิลปะ ที่ใช้อารมณ์ เช่น บทเพลง บทกวีได้อีกด้วย ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์ ก็ฝากกดติดตามช่องดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ